ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับพี่ว่าออกรถง่ายจริงไหมนะครับใช้อะไรบ้างในการออกรถขอมีแบงค์10แบบนี้นะครับออกรถง่ายๆได้เลยนะครับแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับใครมีแบงค์10นะหาดูที่บ้านนะครับพี่มีแบงค์10 10แลกแสนออกรถได้เงินแสนด้วยกับ Ford Ranger คันนี้นะครับต้องบอกกันว่าออกรถแค่แบงค์10แบงค์เดียวฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีพรบออกรถแค่ 99 บาทฟรีประกันป.1 ให้ด้วยนะครับออกคนเดียวบัตรใบเดียวไม่ต้องค้ำเอกสารไม่ยุ่งยากวันเดียวอนุมัติเงื่อนไขนี้ให้กับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้แค่9สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับใครอยากได้ติดต่อเข้ามาเลยครับ 0951989916 นะครับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับมาดูตัวรถกันหน่อยนะโอ้โห Ford Ranger ยกสูง4ประตูเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับรถสวยๆปีใหม่ๆนะครับราคาแค่ 500,000 หน่อยๆแค่เองนะครับงวดไม่ถึงหมื่นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะมีโลโก้ Ford Ranger นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างสวยงามแม็กอลลอยของโรงงานมาเลยนะครับของเดิมโรงงานมาให้เลยนะ สวยงามนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีเงินดาวน์ซื้อรถได้เงินแสนย้ำอีกรอบนะครับ นะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวครับเป็นสีดำด้านนะอันนี้ทำให้มันตัดกับที่จับตรงนี้เป็นสีดำด้านให้แล้วนะครับกันรอยตรงนี้นะครับกันส่งกันสาดปีมาให้ครบรถของเรานะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมล์แน่นอนรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอย่างที่บอกครับแถมทุกอย่างฟรีทุกอย่างซื้อรถได้เงินแสนต้องที่สามเหลี่ยมออโต้ที่เดียวเท่านั้นนะครับนี่ให้ดูเลยครับสวยงาม นี่นะครับพวงมาลัย multifunction ครบเกียร์ออโต้นะครับระบบทุกอย่าง สวยงามเซ็ตมาให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจคันนี้นะงวดไม่ถึงหมื่นออกรถแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับกับแบงค์10 1ใบเท่านั้นในการออกรถ สวยงามนะครับมาดูเยอะไม่ดีเดี๋ยวรถช้ำนะฮะใครสนใจนะครับคันนี้ก็ ฝากด้วยพี่ให้แค่9สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดโอนฟรีภาษีพรบฟรีประกันชั้นหนึ่งแถมทองอีกหนึ่งเส้นออกรถ 99 บาทสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้9สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับพี่กับออกรถ 99 บาท แบงค์10 1ใบนะครับ 0951989916 ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ